เมื่อเช้าเราตื่นขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วเราพยายามที่จะบินโดรนนะครับ ปรากฏว่าโดรนตกที่นี่ครับ เช้าวันนี้เราตื่นมาที่นี่อากาศหนาวมากครับ แล้วก็ ปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยไฟดับทั้งคืนเลย คือที่ประเทศเซาท์แอฟริกาเนี่ย ไฟจะดับ บางทีเป็นวันบางที สองสาม วันนะครับ เราต้องลุ้นเอาเพราะว่าที่นี่เขาต้องการประหยัดในเรื่องของพลังงานไฟฟ้า แต่ยังไงก็ตามนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ เราก็ต้องก่อไฟผิง และเช้านี้เราตื่นมาประมาณตีสี่ตั้งใจอยากจะมาดูดาว แต่ปรากฏว่าหมอกปกคลุมเต็มไปด้วยหมอกเต็มไปหมดเลย เราก็เลยอด ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปชม บรรยากาศรอบๆนะครับของ แคมป์ที่เราพัก จริงๆแล้วเราก็มีรถ camping trailer นะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าอากาศที่นี่มันหนาวมากนะครับ แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเราหาที่พัก ที่เราสามารถอยู่ในห้องได้ แต่ปรากฏว่าพอมาอยู่ที่นี่ก็ สวยนะครับ บรรยากาศโดยรอบ ที่นี่ส่วนมากก็จะเป็น ภูเขา สูงกว่าน้ำทะเลเกือบเกือบ สองพัน เมตรนะครับ อยากให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ซึ่งตอนนี้หมอกกำลังปกคลุมเลย พาไปสำรวจรอบๆที่ตั้งของแคมป์นี้ก่อนนะครับ เช้าวันนี้เราเห็นอากาศหนาวมากครับ หมอกลงจัดแล้วก็ น้ำค้าง กลายเป็นไอหมดเลยนะครับ เป็นน้ำแข็งหมดเลย เนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดเลย this ice อ่าทุกคนดูนะครับ นี่นี่คือน้ำแข็งหมดเลยนะครับ นี่นี่นี่เป็นน้ำแข็งหมดเลย ไอจนเป็นน้ำแข็งเลย น้ำค้างเป็นน้ำแข็งนะครับเนี่ย อืม this like a ice bun. Do you see it? จะเห็นว่า บนยอดหญ้านะครับ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วตอนนี้ ทุกคนเห็นไหมครับ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ เป็นน้ำแข็งอันนั้นขี้วัวครับ ไม่ต้องถ่าย นี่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  เห็นไหมฮะ น้ำแข็งทั้งนั้นเลยเนี่ย แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับ หญ้าที่เราเห็นอยู่ ทุ่งสีทองเมื่อตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะครับ ที่นี่อากาศหนาวมาก เขาบอกว่าคืนนี้ อากาศจะลบห้าองศา นี่แต่คืนนี้ไม่ไม่ได้ลบนะ อุณหภูมิประมาณ สี่ห้า องศา แต่ว่าเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับ ทุกคนดูนี่ นี่คือน้ำแข็ง เห็นไหมฮะ <laughs> เป็นน้ำแข็งหมดเลย เมื่อกี้เราเปิดรถมาดูกระจกข้างหน้านี้เป็นน้ำแข็งเต็มหมดเลย นะครับ เมื่อกี้เราเห็น ดวงอาทิตย์ขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ตอนนี้น่าจะโดนเมฆบังอยู่ ต้องเดินระวังนะครับ เพราะว่ามันลื่นมากเลยเวลาเป็นน้ำแข็งเนี่ย โอ้ย สาเหตุที่เรามาพักที่ Underberg นะครับ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะไปเที่ยวภูเขา Drakensberg นะครับ ภูเขาเนี่ยเป็นภูเขาที่ใหญ่มาก เป็นภูเขาที่กั้นระหว่างประเทศ คือในแอฟริกาใต้เนี่ยเขามีสองประเทศอยู่ในแผ่นดินของแอฟริกาใต้นะครับ แล้วก็ไอ้ภูเขาที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ภูเขาที่เราเห็นเนี่ยเป็นภูเขาที่เป็นเส้นแบ่งสรรปันน้ำระหว่างประเทศอีกประเทศหนึ่ง ที่นี่เมื่อคืน อุณหภูมิสี่องศา แต่คืนนี้เขาบอกว่าจะลบห้าองศานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู แม่คะนิ้งนะครับ ต้องเดินระวังนะครับพอดีตากล้องผมตั้งครรภ์อยู่ ข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำนะครับ แต่ไม่ต้องสงสัยนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่เขาเพิ่งสร้างครับ เขาเพิ่งบิ้วขึ้นมา เพราะฉะนั้นยังไม่เสร็จดี แต่ว่าเขาจำเป็นต้องรับแขก เพราะว่าเราเดินทางมาไกลมาก เราเดินทางมาประมาณสักหกร้อยกิโล เดี๋ยววันนี้ เราจะไปเที่ยวภูเขา Drakensberg แล้วก็หลังจากนั้นเราเดินทางต่ออีกประมาณสักเจ็ดร้อยโล ในวันนี้ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง เดี๋ยวเราเดินทางต่อ หลังจากที่เราได้เห็นภูเขาดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะแพ็ค ข้าวของสัมภาระของเรา สำหรับที่จะเดินทางต่อ ประเทศเซาท์แอฟริกาใหญ่มากนะครับทุกคน ประเทศเซาท์แอฟริกาเนี่ยใหญ่เกือบสองเท่าของประเทศไทยนะครับ แต่ว่าประชากรของเขาแค่ ห้าสิบเก้า ล้านคนเอง เพราะฉะนั้น land หรือว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยยังเหลืออีกเพียงพอเยอะมาก ให้ทำการเกษตรหรือว่า ให้ เลี้ยงสัตว์ ที่นี่ส่วนมากเขาจะทำการเลี้ยงสัตว์ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพดกันนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ ใหญ่มาก แต่ว่าบางพื้นที่ก็ไม่มีน้ำนะครับ ซึ่งถ้าพื้นที่ไม่มีน้ำก็จะแห้งแห้งแล้วก็มีเป็นทุ่งหญ้า แต่อย่างที่ว่าครับประเทศนี้ ทุกอย่างนี่ใหญ่มาก Be careful นะ when you walk because very slippery ใช่ครับ เมื่อคืนเรานอนพักอยู่ที่นี่ ทั้งคืนเราต้องก่อไฟนะครับ เพราะว่า มันหนาวมากจริง แล้วก็ที่นี่ไม่มีฮีตเตอร์ แล้วก็เมื่อคืนไฟก็ดับ เราตื่นเช้ามาตั้งใจว่าจะมาดูดาว แต่ปรากฏว่าหมอกปกคลุมมองไม่เห็นดาวเลยเมื่อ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 ตอนเช้า แล้วก็ตอนนี้เองไฟก็ยังไม่มานะครับ แต่ระหว่างรอ ก็เลยอยากจะพามาชมบรรยากาศ รอบๆแคมป์ที่เราพักกันนะครับ คือ เราเดินทางมาออกทริปครั้งนี้ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุกวันเนี่ย เราก็จะนอนอยู่ใน camping trailer ของเรา แต่เนื่องจากที่นี่สภาวะอากาศค่อนข้างหนาว เพราะเป็นอยู่บนภูเขาสูงนะครับ แต่แน่นอนครับที่นี่สวยมากจริงๆ เวลาดวงอาทิตย์ตกนี่เราเห็นสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ที่นี่จะสูงกว่าปกติ นะครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเดสได้นอนในเต็นท์ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมฮะว่าในเต็นท์เนี่ย อุณหภูมิอุ่นกว่าในห้องเราอีก เพราะว่าที่เนี่ยลมจะเข้าไม่ได้ ค่อนข้างอุ่น โอเค เดี๋ยว sunrise coming ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรา บินโดรนแล้วก็จะดูบรรยากาศโดยรอบที่นี่นะครับว่ามีความสวยงามแค่ไหน คือ ประเทศเซาท์แอฟริกาเนี่ย ทุกๆที่ที่เราไปเนี่ย ทุกๆที่แตกต่างกันเยอะมากครับ เรื่องภูมิประเทศหรือว่าภูมิอากาศ แม้แต่ ผู้คนนะครับ มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ทางเผ่าพันธุ์นะครับ บางเผ่าพันธุ์นี่ยังแต่งชุดแบบ คนโบราณอยู่เลยนะครับ แต่บางบางกลุ่มคนก็ทันสมัยไปเลย ก็คือ ทันสมัยไปเลย ครับ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรายังใช้เวลาอยู่ที่นี่อีกหนึ่งเดือนนะครับ หวังว่าจะถ่ายภาพสวยๆ บรรยากาศสวยๆ ไปฝาก ก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอย ตัดคลิปลง เพราะว่าตอนนี้เราถ่าย footage ทั้งหมดประมาณสัก สองสามเทอแล้วนะฮะสองสามเทราไบต์ละ พื้นที่ใหญ่มาก เราเก็บ footage ของเราไม่เพียงพอ เพราะเราถ่ายแบบกล้องสี่ตัว GoPro โดรนสองตัว เราตั้งใจจะเก็บภาพให้หลากหลายแล้วก็ มุมมองที่แตกต่าง ครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็หวังว่าสนุกแล้วก็เปิดหูเปิดตากับทริปนี้ที่บอนนี่แล้วก็บอยตั้งใจที่จะพาทุกคนมารู้จักประเทศเซาท์แอฟริกามากขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับเซาท์แอฟริกา